อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ตี้ลูก
สวัสดีครับ ว่าได้ถือไม้อยู่
<laughs> เอาทั้งช่องสาธิตอีกเนาะครับเนาะ พาพี่น้องหาปลามื้อนี้ หาปลากินข้าวปลา
นี่ได้ปลาสองตัว
โอ้ย เอาเข้าไปใกล้ไร หาปลากินข้าวปลาอีกเลยพี่น้อง กัดดัง นุดไอ้ว่านแห พอได้ต้มได้ปิ้งบ่พี่น้อง เอา
นี่
เอาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง การกัดดัง
ไปปิ้งปลาก่อนนะ
หาปลา เออ ไปปิ้งปลาบ่ะ เออ
เอาเด้
นี่ปลาตอง
ปลาตองตาย ปลาตายกอง
เอาปลาตอง
คุณตอง ตอง
บ่ เอามันบ่ได้ง่ายเลยอยู่ในแหกัน
อ๋อ มันมืนเนาะ แล่นหน้าแล่นหลัง
คือน้ำไปเลยนะ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ตอง
<laughs> พากันกันเลยสามคน
ตัวหมูแดง
โอ้
พูดอะ โตกุ้งลูก
เออ กุ้งใหญ่เนาะ ปลากดใหญ่ครับ กุ้งใหญ่ อุ้ย
พูดอะ เบิ่งหัวปลากดลูกพูดอะ
อ้าว กี่วัน ปลากี่เนาะ
ลูกเจ้านี่เฮ็ดปลาเผาเลยนี่
นี่ เออ ได้แล้วครับ
ได้แล้ว ได้บ่
ตำกี่กี่
เป็นทาน
เผาถิ่มเลยตัวนี้
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบไฟ อย่าเหยียบฟืน มันสิร่วงแกงแม่
ใส่หม้อ
ขอให้เบิ่งหม้อเข็งแม่สิ
สุกแล้วบัดนี้
เบิ่งซิมเบิ่ง
เอาซิมแล้ว สมแล้ว
เข้มบ่
บ่ บ่เข้มแล้ว
บ่
บางหันมันเข้มก็เติมผงชูรสอีก เจ้ามดแดงมาใส่พอดีแล้ว หมอบอกกินเข้มบ่ได้ พอดีแล้ว
โอ้ ใส่ได้ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อบาดนี่ พูดทีมงานเพียบ
อยากกินก็มา
ใครอยากกินก็มา
ทีมงานเฒ่าๆ
โอ้ย ผู้ใดสิมาได้เนาะ ปั่นอยู่ในป่านี่ลูก
ดิกดิก
ใครอยากกินก็มา
โป่งมาก
เอาซ้ำไหน ซ้ำไหน บ่ซ้ำไหน ซ้ำใหญ่นี่
กี่อัน กี่ปลา
โอ้ย ซ้อนจะตกขึ้น
เอาเนาะ
อันนี้บักโม่นะลูก
หากินข้าวบ้านนี่พี่น้อง ได้แล้ว
จังอ่ะ
ขึ้น สวยขึ้น ทาแล้วตำบักหุ่ง กี้ปลา ต้มปลาบานนี่ เอ้าผู้กินกับบักโม่ก็มีบาน มามามานั่งนั่งนั่ง
นี่กุ้งตัวใหญ่
น้องพิมกินกุ้งตัวใหญ่ๆเออ
โอ้ยเจียวผมเสียบ
โอ้ล่มขนาด ได้
ได้
ๆสบาย
กินข้าว เอาถือกล่องให้แน่ กินข้าวได้ป่ะ โอ้ช้างมันเฮียเลยมือยังน้ำล้างได้
นี่ เขากินแก้วนี่
น้ำเป็นผู้เว้ย
ต้มปลาคือกินแจ่ว
เออ มันแล้วไปออกเป็นเส้นเสียบ มันจะเสียบแค่ของเรา
เตะ
แก้ว
มาแม่พี่ ยิ้มแล้วบ่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหวานยิ่งเขาตอนได้หวานทางก็ได้ จะแซ่บ
โอ้ย
เจียวปลาร้า เออจะแซ่บว่าของหอมอยู่น่ะ
น้ำบ่แซ่บนี่ไปโรงพยาบาลโลด
ข้าบอกม่วงของเรื่อง
หาหมอทันทีกันกินข้าวปลาบ่แซ่บ มาถ่ายไกลๆแน่ตากล้องเอ้ยนี่
แม่
เบิ่งไกลๆแน่นี่พี่น้องเบิ่งน้ำแน่นี่ กับเขา
ต้มปลา
เออ
เจียวปลาร้าข่อยตำเอง เสียบอยู่วะ หอม
กี่ปลาเนี่ย
ไม่
เอาเปลือกมันออกด้วยมันแหยะ กี่คุกเท่า เป็นจังไดปลา
กินเลยนะ
ถ้าไกลๆนี่เฮ้ยตากล้องมาเบิ่งไกลๆนี่
คำใหญ่ๆ
ถ้ามีไง
คำใหญ่ๆโตๆ
ตรงก็พดเนี่ย สมหมดยัง
มือหนามาแต่เสาร์ไม่มีด้วย
ว่าซุมนี่ก็มาแต่เสาอยู่มาถ่าย
เดี๋ยวของมาเลย
มาถ่ายต้องว่าโดน
เอาไปหากินของใหม่เลย
ส่วนพนี้สาธิตสิไล่ด่างแล้วไล่เหียแล้ว
ต้นน้ำต้ม
ทีมงานอยู่ร่วมกันมีผู้หาปลา
เข้าไปบ้านดิ
เขากลับบ้านเบิด
อีบ้าเนี่ย เนี่ยฮะ
ทำอะไรนะ
สมแห้งนี่เฮียเนาะ
โอ้ ดู
หมูแดง
ทำเป็นรูปหัวใจเฮ็ดกินเฮ็ดเด่นดูค่อย
โอ้ยเป็นลูกมาแจเบิ่งให้ลูกแน่เบิ่งให้ลูกแน่
บ่ต้องเฮ็ดแบบใดบ่ได้เฮ็ดแบบ
เฮ็ดให้ FC เบิ่งแน่
แต่ว่าต้องผ่าแนวเสียงก่อนนะ
อืม
ผ่าเป็นแนวเสียงแบบนี้แล้ว ก็เป็นแบบนี้
เอออธิบาย
แบบนี้
ยายอธิบายก่อน
กินแบบนั้นมันถึงอร่อย เหรอ
ก็เลยว่าสิกิน
อย่าเทเลียน แต่ย้อนมันบ่เอาคนเพียงค่าแล้ว
ว้าว
ข่อยว่าอยู่อันยังอยู่มันคือบ่กิน
มือนึงกินเงินไปคนบอกแตงโมเหรียญห้ามึงก็เฮ้ยวะมึงซื้อมาแพงนี่มันคนเหรียญเตยเนาะวะ
คือบักแตงโมสองคนคนละสองหน่วยราคาซ้ำกัน
เอามือกก
อ๋อก็
มันไกลโพดเฮ้ยไทยใกล้ๆ
โลละ
ไฟเห็นปลาเขา
15 บาทนะ
บ่ อันของเจ้านี่ใหญ่กว่าหน่วยของเราเด้
ครับแล้ว
แต่ว่าหางราคาซ้ำกัน
คือมองหน้าพวกนี้เขียวว่ามีอยู่ที่สะพาน
พ่อมันบ่
ที่เขาเคยไปกิน
เขาเศร้าให้
โอ้โหหายแล้ว
หัว น้ำเพิ่นนั่นน่ะ
อยู่น้ำ ออกมาน้ำแข็ง
ตอนมือที่ไหนบ่
อยู่ออกได้ อยู่มันน้ำไหลมันน้ำแข็งนี่มันเนี่ยมัน
ทำนี่ตำหู ให้คือปลา
เก็บที่อยากน้ำเต้าอยู่
โอ้น้ำสมแห้งผด
โอ้ย
ใส่เบิดเว้ย
มื้อหน้าก็ไปเอามาหลายกว่านี้
เออ
บ่ปานใด แต่ว่าเมียเพื่อนก็ใส่เกียร์เม็ดซ้อนหนึงเอาโลด
บ่ค่อยได้บ่ได้
ตอนนั้นเป็นไง
เรากินเค็มบ่ได้เด้เมียเรา
บ่ค่อยได้กินหมูแดงโดนบัดบ่ฮู้ว่ามันสมปานใดนะปริมาณของบด
คือกันเทียบเลยบอกกับเมียใส่มาตัวใดเทบุ่มใส่หม้อ เกินว่าเมียก็ใส่เกียร์ละ เกียร์ตัวไทยปลาร้าอีกเนี่ย
ปรากฏตัวนี่ โอ้ก็สิใส่มือใส่ซ้อน
เนี่ยคุกเป็นไง
ปรากฏไง
กดตัวข้อแขน
ปลาคว้าตัวนั้นก็อยู่ทับปรากฏนี่
ยังคงจะละ
มื่อนี้นั่งก็ยังบ่กิน ถ้าต้มปลาขาวก็ยังสั่งข้าวข้าวพวก
แม่น
ก็เป็นแบบนี้
สมเลยเหรอ แต่ว่าต้องใส่มันแน่จักตัวสองตัว มันใส่มันขมนะพี่น้อง มะนาว
แล้วบอกข่อยว่า
มื้อนั้นจะต้มใส่อันได้ร้อยสิว่ากูกินบ่ได้หรอกเพราะว่าสั่งข้าวข้าวกูเสียแล้วว่า
อย่าไปกินเดี๋ยวเอาใส่มันขม
ข่อยเลยว่าบ่
ถ้ามีผักอันดังสมดังขมเนี่ยใส่เข้าไปอีกโอ้ย
มันเป็นที่เรียกมันก็เป็นตั้ง
สมแห้งเลยหมูแดงยังกินแห้งสมบัด
จักหน่อยสวนน้ำบ่ได้
ตัดนะเป็น
มันสมไปเลยเนาะ
แล้วมันไป
คันมันเย็นเนี่ยเจ้าไม่ยิ่งสิสมคักกว่านี้กันเย็น
เอาซ้อนหน่อย
เอาบานนี้พี่น้องแล้วแล้วถึงของหวานแล้วพี่
ยกโซด
แตงโมแตงโมแตงโม
แซ่บแห้งต้มหมูแดงย่างแต่หมูแดงพี่
ยังอยู่ปลากาตัวนึงครับเออปลา
ปลาเผาบ่เบิด แซ่บแซ่บแห้งมื้อนี้
เขาขายอยู่บ้านกับ
ก็ฝากนี้เด้อพี่น้อง ทั้งช่องสาธิต กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่ จั่งสิบ่พลาดในคลิปต่อไป
แต่ว่าข่อยบ่มัก
เอา สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ
ขายนะ เขาใส่น้ำตาล
สวัสดีครับนั่นแหละ
อ้าว สวัสดี
ครับ โอเค เปรมกับเขินไป